3 คูหา 60 ล้านเลยใช่ไหมคะ จากคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ได้รู้แล้วค่ะว่าราคาที่เขาให้เช่าโกดังแถวๆนี้นะคะ ในขนาดเนื้อที่อยู่ที่ 200 ตารางวาเนี่ยราคาปล่อยเช่าอยู่ที่เดือนละ 40,000 ถึง 50,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอตึกที่เขากำลังขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาโทรกันเลยค่ะว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่ ฮัลโหลค่ะพอดีเห็นติดป้ายขายตึกอะค่ะ อยู่ที่สามคูหาค่ะ อันนี้ขายเท่าไหร่คะ คูหาละ 20 ล้านเหรอคะ ก็คือ 3 คูหา 60 ล้านเลยใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ แล้วอันนี้ปล่อยเช่าไหมคะ ขายอย่างเดียว ได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับไปใหม่นะคะ โอเค เพื่อนๆคะทุกคน ตึกนี้ขายอยู่ที่ 20 ล้านบาทนะคะ ซึ่งทรัพย์ที่มาขายฝากของเราถัดจากตรงนี้ไปแค่นิดเดียวนะคะ เข้าซอยไปหน่อยเดียวเองนะคะ ซึ่งทรัพย์แปลงที่จะนำมาทำขายฝากนะคะ เจ้าของต้องการเงินไปหมุนเวียนธุรกิจอยู่ที่ 4 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆ หรือว่าในทุนคนไหนนะคะ สนใจทรัพย์ดีๆ แบบนี้นะคะ มีที่ The Estate 365 นะคะ ใครที่สนใจสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาที่ LINE แอดของบริษัทได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชเบลจะส่งรายละเอียดของทรัพย์แปลงนี้ให้ค่ะ